เพื่อนกำลังพาเราไปซื้อเบ็ดใหม่เพื่อนคนนี้นะครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม Fish กันนะฮะคุณอาจจะไม่เข้าใจถึงเหตุการณ์ตรงนี้นะครับว่าผมไปได้เบ็ดแท่งที่มั่นคงมาได้ไงให้คุณ ไปดูช่องเอ่อที่แล้วของผมนะครับไม่ใช่ช่องที่แล้วดิช่องใหม่ของผมนะฮะซึ่งตอนนี้ครับผมตกได้มาเป็นปลาหมึกเนี่ยไม่ใช่ปลาหมึกหรอกคือเพื่อนคนนี้เขาให้เรามานะคือนายเป็นคนที่จิตใจดีมากเลย แล้วเขาก็ให้ปลาตัวนี้มา guys เป็นปลาที่ epic สุดๆไปเลยนะครับเพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนที่เอ่อให้เอ่อปลาเรามานะฮะและตอนนี้เขากำลังจะพาเราไปซื้อเบ็ดใหม่ เขาบอกว่าเบ็ดที่เราใช้อยู่เนี่ยไอไอเบ็ดก้านที่มั่นคงเนี่ยมันไม่ดีนะฮะและเรา และเขาก็กำลังพาเราไปซื้อเบ็ดใหม่นะครับและเพื่อนเรากำลังพาเราไปที่ไหนเนี่ย ช่วยบอกฉันหน่อยได้ไหม เออไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมตัวละครกูมันอุบาทขนาดนี้นะก็คือใน map Fish เนี่ยมันไม่รองรับ ตัวละครที่กูใส่นะเพราะฉะนั้นตัวละครกูมันก็จะกระจอกกระจอกหน่อยนะ มันโคตรชี้ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวก่อน มึงพากูมาที่ไหนเนี่ยเพื่อนมึงพาเรามาที่ไหน โอ้ my god เฮ้ย อ้าวเฮียจอดำว้าว ที่นี่ที่ไหนเนี่ย นั่นมันอะไรวะน่ะมันคืออะไรและที่นี่ที่ไหนเนี่ย มีน้ำแข็ง อยู่ดีๆเลเวลกู up เฉยเลยเวนเอ๊ะเพื่อนพากูมาที่ไหน จอด โอเคแล้วเพื่อนเราก็ลง เพื่อนไปไหนต่อเพื่อนเออลื่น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  ดีฟดีฟดีฟไปกันเพื่อนเรากำลังจะไปที่ไหนเนี่ย เฮ้ยมีใครก็ไม่รู้อยู่ตรงนั้นด้วย ไปกันเพื่อนโอเคตรงนี้เริ่มไม่ลื่นแล้ว แล้วเพื่อนพาเรามาที่ไหนอ่ะบายเหรอ เพื่อนบอกให้เราซื้อนี้ว่ะ โอเคเราซื้อมา กูบายมาไปแล้วเพื่อนมาคืนแล้วไม่รู้อย่าแล้วทำไงต่อเพื่อน equip มัน equip ยังไงอะเพื่อน อืมนี่อะกู equip แล้วเพื่อน ทำไงต่อวะ ตามฉันมาโอเค ไปไหนเพื่อน ตอนแรกเพื่อนบอกให้เราตามไปนะเพื่อนจะพาเราไปซื้อเบ็ดที่มันดีกว่าไอ้เบ็ด การที่มั่นคง นะ เมื่อเป็นทางออกซิเจนนะเปล่า ที่นี่ก็อะไรกูยังไม่รู้เลยเนี่ย ไปไหนต่อเพื่อน ขึ้นบนไดอีกแล้วอ่ะมึงขึ้นบนไดบ่อยยังวะ ไปทางไหนไปทางนี้ เฮ้ยแล้วทำไมเขามีไอ้นั่นด้วยวะ ไอ้เนี่ยเหมือนเป็น jetpack ไม่ใช่มันเหมือนเป็น ที่ล่อนนะ ไปไหนต่อกาย คือเราต้องตามเพื่อนอย่างใจเย็นนะ ไม่งั้นเราจะตายห่านะไอเวน นี่ไง เมื่อเป็นอะไรถ้ำถ้ำหรือภูเขาอะ ถ้ำหรือภูเขา เออนั่นแหละเฮ้ยแล้วเมื่อมีอุณหภูมิบอกด้วยหรือเปล่าเพื่อรอด้วย เรากำลังตามไป ทำอะไรอะคือมึงพากูมาทำอะไรด้วยกัน ซื้อเบ็ดไหนนี้ นี่เหรอ ไหนอะเพชร ไหนอะเพชรของฉัน นี่เหรอ This load นี่คือเบ็ดเหรอ ต้องซื้อไหม ต้องซื้อเบ็ดนี้ไหมเพื่อน โอเคเพื่อนบอกให้ซื้อนะ อืม โอเค ว้าวเป็นหนึ่งขอ equip ก่อนเพื่อนให้เราซื้อเบ็ดอะไรเนี่ย ว้าว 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 this is the bed guys เป็นเบ็ดที่ epic มาก ๆ เลย ใช่อันเดียวกันกับเพื่อนไหม use ใช้มันเว้ย ใช้มันสำหรับฟาร์ม โอเค bro ใช้มันสำหรับฟาร์มนะ เดี๋ยวเรามาดู stat มันคร่าวๆหน่อยนะฮะ ความเร็วล่อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์โชค หกสิบแปด คอน control ศูนย์จุดหนึ่งห้า ความยืดหยุ่น สิบเปอร์เซ็นต์น้ำหนักที่รับสูงสุด หกหมื่นห้าพัน โอ้ my god นี่มันเป็นเบ็ดที่ดีมากๆเลยนี่ ถ้าเทียบกับอันนี้ อันนี้ดู เอ่อ อันไหนวะ อันเนี้ย ดูกระจอกไปเลย เพื่อนจะให้ปลาเราวะ ใช่ไหม เพื่อนให้ปลาเรา ปลาอะไรวะที่เพื่อนให้อ่ะ โอ้โห เพื่อนให้ปลาตัวนี้ว่ะ อ้าว แล้วเพื่อนหาย เพื่อนให้เป็นปลาตัวนี้มา โอ้โห แล้วเพื่อนก็จากไป คือเพื่อน อ้าว เอ้า แล้วกูตายได้ไงอะ ไม่กูตาย แล้วเพื่อนเราหายไปไหน ไม่นะเพื่อน เราจะจดจำนาย นายให้ตั้งนี้เรา และนายก็พาเราไปซื้อเบ็ดที่โคตร โอ พี เนี่ย นี่คือปลาอะไรวะ เออในปลาเราแล้วเพื่อนก็ให้ปลาหมึกยักษ์มาถึงสองตัววะ แล้วเพื่อนก็ให้ตัวนี้มาด้วย โอ้โหเฮียกูไม่มีปัญญาตกแต่เพื่อนให้มา ถ้าเราได้เจอกันอีก ฉันหวังว่าเราจะเป็นเพื่อนกันนะเพื่อน นะ นะเพื่อนนะ ถ้านายยังดูคลิปนี้อยู่ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนเขาเป็นฝรั่งไม่ใช่เหรอวะ เดี๋ยวก่อนแล้วปลาหมึกยักษ์มันขายได้กี่บาทวะ กูอยากรู้มานานแล้ว อืม ปลาหมึกยักษ์อย่างนั้นเหรอ คิดว่าจะขายได้กี่บาท พวกคุณลองทายมา กูว่าพวกมึงไม่ต้องทายหรอก พวกมึงน่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละ ลองขั้นขอขายสิ่งนี้หน่อยสิ สี่พัน แล้วสิ่งนี้ล่ะ มันคือหินพิเศษนะเว้ย มรดกแห่งเวทมนต์ โอ้โห สามพันห้า เอ่อ นี่ล่ะ ปลาที่เพื่อนให้มาล่ะ หนึ่งร้อย แต่นี่ปลาที่เพื่อนให้มาแบบสดๆร้อนๆ ตัวโคตรใหญ่ ราคาต้องดีมากๆ หกพัน โอ้ my god โทเค็นปกติอันนี้คืออะไรไม่รู้ครับ เก็บไปก่อน มาเรามาถึงแล้วเกาะโบราณครับ เอิร์กจมน้ำจมน้ำ โอ้และมีคนมาตกปลาเพียบเลยว่ะมาตกปลากันพร้อมเพรียงจริงๆนะพวกมึงเนี่ย ตกด้วยคนด้วยเบ็ดอันนี้เว้ยเบ็ดอันนี้ของกูมันหล่อเท พากันกินเบ็ดนะครับทุกคนโอ้โหและแท่งและแท่งตัวเนี้ยโคตรใหญ่อ่ะ คือเพื่อนแนะนำเบ็ดได้โคตรดีอ่ะนู่น ใครมันเรียกสแตนออกมาวะ กูเจอสแตนอีกแล้ว อุ้ยเราตกได้ปลาอะไรเนี่ย ความเร็วความคืบหน้าลบสามห้าเปอร์เซ็นต์ต้องต้องเป็นปลาที่ดีแน่ๆ สองพันกิโลสามพันกิโล โอ้โหสามตันอะ ปลาน้ำหนักสามตัน guys อุ้ยเราตกได้ปลาหมึก เฮ้ย เราตกได้ปลาหมึกครับทุกคนเนี่ยกูตกได้ปลาหมึก ไหนดูซิว่ากูจะตกได้หรือเปล่า สำหรับปลาหมึก เฮ้ยเอาดีนี่นี่จะเป็นการตกปลาหมึกได้ครั้งแรกครับทุกคน นี่จะเป็นการตกปลาหมึกได้ครั้งแรกเลยนะ เฮ้ยเอามึงเอาดีมึงเอาดี ปลาหมึก ปลาหมึกตัวแรก โอ้ my god โอ้ my god ทำไมมึงดึงยากจังวะเนี่ย ความเร็วความคืบหน้าลบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อย ตกได้ปลาหมึกตัวเล็ก ปลาหมึกยักษ์ ว้าว เพื่อนต้องภูมิใจในในตัวเราเว้ยเราตกได้ปลาหมึก เฮ้ย ความคืบหน้าลบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเราและเราได้ปลาตัวใหญ่อีกแล้วครับทุกคน มึงเอามาให้กูตกเดี๋ยวนี้ guys โห สิบตัน หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นสามพันกิโลอะ นี่มันปลาที่เพื่อนเอามาให้เรานี่ว่า มาเลยครับขอขายปลาทั้งหมดก่อนขอขายปลาเบ็ดปลากีกี้ออกไปให้หมดก่อนเว้ย ฉันการขายสินค้าในคลังของฉันโอ้ได้แปดร้อยมันมันโคตรกระจอกเลย เริ่มขายด้วยนี่ปลาหมึกยักษ์ นี่ครับปลาหมึกยักษ์ เอาขายอันนี้ดีกว่า ขอขายปลาหมึกยักษ์นี้หน่อย ห้าพัน แล้วเนี่ย สามพัน ไอเนี่ย ตัวโคตรใหญ่ เจ็ดพัน โอ้โห รวยแล้ว อัน อัน อันนี้คือเพื่อนภูมิใจเลยนะ รวยแล้ว รวยแล้ว